วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับ CKI กรมชลประทานกันครับ CKI คือตัวอักษรย่อจาก สาม คำรวมกันได้แก่ C หรือ Culture การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ส่งเสริมการแบ่งปันความรู้ เปิดโอกาสให้บุคลากรแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์อย่างสม่ำเสมอ K หรือ Knowledge Management กระบวนการบริหารจัดการข้อมูลองค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บุคลากรสามารถใช้ความรู้นั้นต่อยอดการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและ I คือ Innovation ผลลัพธ์ที่ได้จากการที่บุคลากรใช้ข้อมูลและองค์ความรู้ต่างๆจากการจัดการและการจัดเก็บอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าอยากเข้าใจในคอนเซปต์ของ CKI ก็ต้องขอเริ่มที่ เค เอ็ม กันก่อนเลย เค เอ็ม คือกระบวนการในการบริหารจัดการองค์ความรู้ที่มีอย่างเป็นระบบผ่านขั้นตอน Do Capture Share Learn เพื่อการทำงานพัฒนาขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างการต้มไข่ยางมะตูม สิ่งที่คุณทำคือการต้มไข่ให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ แต่ต้องมีการบันทึกการกระทำในครั้งนั้นๆไว้ด้วย และต้องมีการแบ่งปันให้กันและกันอยู่เสมอ เพื่อเรียนรู้และพัฒนาการต้มไข่ให้ดีขึ้นกว่าเดิม นี่คือวัฏจักรของการจัดการองค์ความรู้หรือ เค เอ็ม ที่กรมชลประทานเคยดำเนินงานมาก่อนหน้านี้ แต่ทำไมต้องมี C และ I ด้วยล่ะ ก็ต้องเปรียบเทียบ เค เอ็ม เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง และการพัฒนา เค เอ็ม ที่ดีจำเป็นต้องมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ทั้งดิน น้ำ สภาพอากาศที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้นี้ ซึ่งสิ่งแวดล้อมดังกล่าวก็เปรียบเสมือน C หรือ Culture ขององค์กร ที่เป็นปัจจัยแวดล้อม ส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาการจัดการความรู้ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการทำงานที่เป็นกันเอง วัฒนธรรมองค์กรที่เข้มแข็ง ทัศนคติของผู้บริหารไปจนถึงผู้ปฏิบัติงาน ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้การจัดการความรู้เติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสุดท้าย I หรือ Innovation จะเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเองจากการดำเนินงานด้านการบริหารจัดการความรู้ ถ้าต้นไม้เป็นต้นที่มีสายพันธุ์ดีและแข็งแรง ให้ผลผลิตสูง แต่สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมกับการเจริญเติบโต ผลผลิตที่ได้ก็ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง เช่นกัน ถ้าสภาพแวดล้อมดี เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตอย่างมาก แต่ต้นไม้เป็นต้นที่ไม่แข็งแรง ผลผลิตก็ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเช่นกัน ดังนั้นการที่ เค เอ็ม ที่เข้มแข็งต่อเนื่องและผนวกรวมกับสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการแลกเปลี่ยน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพนั่นเอง ดังนั้น Culture เค เอ็ม และ Innovation ควรบูรณาการเป็นเรื่องเดียวกันในชื่อ CKI